สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้อาจารย์สุรัตน์พลังจักรวาลก็มาพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ ก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับพลังจักรวาลและโลกลี้ลับนะครับ โลกจิตวิญญาณต่างๆนะครับ ผู้วิศาสตร์คุณไสยอะไรต่างๆนะครับ ของพลังจักรวาลนั้นพี่น้อง ถ้าอยากจะเรียนรู้นั้นพี่น้องจะต้องมีการฝึก ฝึกนั่งกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานนะครับ เพราะว่าการจะสื่อกับวิญญาณได้นั้น เราต้องมี มีสมาธิมีจิตแน่วแน่นะครับ ที่จะ สามารถสื่อกับพลังจักรวาลได้นะครับ ถึงขนาดได้ฌานนะครับ เมื่อเมื่อพี่น้องนั่งสมาธิกำหนดจิตนะครับ บางคนก็เพ่งเพ่งกสิณนะครับกสิณสิบ ดินน้ำลมไฟครับ สีเขียวสีแดง นะครับ บางบางคนก็ วิปัสสนากรรมฐาน เช่น พุทโธพุทโธสัมมาอรหังอะไรต่างๆนี่ครับ ก็อาศัยในที่สงบเงียบนะครับ หรือ ตาม สถาน บ้านเรือนต่างๆที่เงียบนะครับ ก็บางคนก็อยู่ ในในป่าในถ้ำนะครับ นะครับ ส่วนบางคนก็ อย่าง ก็เดิน ไปแสวงหานะครับ ไปให้อาจารย์ที่เก่งๆเนี่ยก็ไปให้อาจารย์สอน บางทีก็อาจจะโดนหลอกมั่งอะไรมั่งครับ ก็ไม่ได้สำเร็จ นะครับ ซึ่งซึ่งยุคนี้เป็นยุคของ ของหลังพุทธกาลแล้วเนี่ย พวกอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเสื่อมลงนะครับ จิตใจมนุษย์เสื่อมลงนะครับ การมาเป็นทานศีลภาวนาก็ไม่ค่อยทำกัน ครับ โลกโลกก็จะมี มีทะเลาะวิวาทรบราฆ่าฟันกันนะครับ เกิดภัยวิบัติต่างๆเนี่ย นะครับ ก็อาจจะเป็น พายุ ดินน้ำลมไฟ นะครับ น้ำท่วมสึนามิ ยิ่งตอนนี้ก็ ภัยวิบัติมาจากอากาศร้อนนะครับ น้ำขั้วโลกละลายละลายนะครับ ก็จะเกิดน้ำท่วมนะครับ อากาศจะร้อนแห้งแล้งนะครับ ก็มนุษย์สิงสารสัตว์ก็จะอยู่ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ของพลังจักรวาลก็คือ เราจะต้องสร้างธรรมชาติขึ้นมานะครับ เราจะต้องมีการปลูกต้นไม้ นะครับ แล้วก็ เก็บกักรักษาน้ำ อะไรต่างๆนะครับ มนุษย์ก็ต้องมีการเอื้อเฟื้อ ดู เอื้อเฟื้อกันนะครับ ถ้าเมื่อใด มนุษย์มีจิตใจบาปเนี่ย ฟ้าดินจะเกิดวิปริตนะครับ เกิดพายุฝนฟ้าคะนองแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิด เกิดภัยพิบัติเกิดรบราฆ่าฟันกัน อันนี้อันนี้ก็เป็น เกิดมาจากจิตมนุษย์นี่แหละครับ ที่ ที่จิตใจที่ตกเป็นบาป คือจิตใจคนเราเนี่ยมันเหมือนน้ำน้ำนะครับ ก็จะไหลลงสู่ที่ต่ำถ้าเราไม่ยกระดับ จิตใจขึ้นสูงแล้วเนี่ยก็จะตกต่ำนะครับ ไปกับกิเลสตัณหาอุปทานเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการเล่นการพนัน ทะเลาะเบาะแว้ง เสพยาเสพติดต่างๆนี่อันนี้เป็นเป็นบาปกรรมนะครับ ซึ่ง ซึ่งถ้าถ้าเราไม่พัฒนาด้านจิตใจเราเนี่ย เราก็ตกไปอยู่กับ กับกิเลสมารต่างๆนะครับ ผู้ผีปีศาจก็มาแฝงร่างเรานะครับ ก็ทำให้เรา โกรธง่ายนะครับ เชื่อในทางผิดๆก็เดี๋ยวนี้ ก็จะมีการ ทะเลาะวิวาทกัน ตีกันยิงกันมากมายนะครับเพราะอะไรเพราะจิตมนุษย์เสื่อมครับช่วงนี้หลังพุทธกาลมาจิตเสื่อมเพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือเราจะต้อง ดูแลตัวเราก่อน บ้านเราครอบครัวเรา พี่น้องเราลูกเรานะครับ ก็มีการ ให้ความอบอุ่นให้การดูแลนะครับถามทุกสุขกันนะครับ มีความเดือดร้อนเรื่องอะไรเรื่องอาชีพการงานหรือ หรือไม่มีรายได้อะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องมีการขวนขวายนะครับ มนุษย์เนี่ย ต้องมีการต่อสู้ ถ้ามนุษย์ ไม่ต่อสู้ก็คือปล่อยไปตามเวรกรรมถ้ามนุษย์ต่อสู้แล้วเนี่ย จากวิบากกรรมที่เลวร้ายเข้ามาเนี่ย เราก็สามารถแก้ได้ถ้าเราสู้ด้วยกรรมปัจจุบัน เพราะฉะนั้นวิบากกรรมเก่าๆที่ตามมาเนี่ย เราสามารถแก้ไขได้โดยใช้ กรรมใหม่ๆในปัจจุบันนั้น แต่ว่ากรรมเก่านั้นมันก็ไม่ใช่ว่าจะลบล้างไปมันก็มาแต่ว่าไม่สามารถที่จะมาลง สนองผลให้เราได้เพราะเราสร้างกรรมใหม่ขึ้นมาซึ่งกรรมใหม่นี้จะมี มีผลบุญแรง ให้หลุดพ้นจากวิบากกรรมอันนั้นได้เจ้ากรรมนายเวรมาทวงแล้วก็มีการทำบุญทำทานอโหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวร อันนี้อันนี้แหละครับก็ บางบางเจ้าก็ ตกทุกข์ได้ยากอย่างแสนสาหัสอะไรเงี้ยนะครับเราก็อาจารย์ก็จะแนะนำให้ไปทำบุญนะครับถวายสังฆทานปล่อยนกปล่อยปลา ปล่อยเต่านี่นะครับ ก็เติมน้ำมันตะเกียงนะครับอายุได้ได้ยืนยาว ครับก็มีหลายๆเคสนะครับ ก็ บางทีก็ถามพ่อแม่พ่อแม่ตายแล้วเนี่ยจะทำไงดีอาจารย์ก็บอกให้ทำบุญทางศาสนานะครับ ก็นิมนต์พระสวดบาสกุลนะครับ ให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วก็สร้างเจดีย์สร้างกระดูกไว้ในเจดีย์ท่านท่านจะอยู่ในวิมานในเจดีย์ ส่วนอังคาร เถ้ากระดูกที่เก็บไว้นานๆเนี่ยก็ไปลอย ลอยแม่น้ำบางปะกงแถว แถววัดหลวงพ่อโสธรนะครับก็ก็ไปไปลอยก็อาจารย์ก็แนะนำไปให้ไปลอยอังคารกันเพราะฉะนั้นถ้ามีเคสลักษณะเงี้ย อาจารย์ก็จะแนะนำให้ไป ทำบุญสังฆทำบุญบังสุกุลแล้วก็เอาอังคารไปลอยนะครับอย่างอย่างเคสของพ่อแม่อาจารย์นี่ก็ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเก็บกระดูกไว้ส่วนหนึ่งไว้ที่ ที่เก็บอัฐินะครับที่วัด แล้วก็ส่วนที่เป็น เป็นอังคารก็คือขี้เถ้าอะไรต่างๆก็ไปลอย เขาจะได้สงบสุขวิญญาณได้สงบสุขวิญญาณก็อยู่บนสวรรค์นะครับ แต่บางบางคนเนี่ยถ้า ติดโควิด เขาก็จะไม่สามารถเก็บศพเขาก็เผาเผาแล้วก็ ทางวัดก็เอาไป เอาไปโยนน้ำนะครับวิญญาณก็ล่องลอยไปสัมภ สัมภเวสีไป ก็ ญาติจะต้องทำบุญให้วิญญาณก็ยังอยู่อันนี้ก็ ก็เป็นเรื่องของ ของการทำบุญกุศลและก็วิบากกรรมนะครับเพราะฉะนั้นนะวิบากกรรมเนี่ย บางคนเนี่ยสร้างวิบากกรรมเยอะ มาชาตินี้ก็จะมีอาการผื่นคัน อะไรต่างๆเนี่ย ผื่นคันเป็นปรากฏว่าเขาเขาก็ ไป อดีตชาติไป ลอกเอาทองทองคำจากพระมานะครับแล้วบางบางคนก็ ในชาติปัจจุบันก็ พวกขโมยพระขโมยทองต่างๆเนี่ยพวกนี้ได้รับวิบากกรรม ก็ปรากฏว่าเขาก็จะมีอาการ คันเป็นผื่นแดงไม่หายนะครับ วิบากกรรมมาแล้วก็นอกจากเราไปทำบุญ ไป ไปปิดทองพระ แล้วก็อโหสิกรรมต่างๆนะครับเราทำเวรทำกรรมไว้ ก็ ก็จะอโหสิกรรมทำบุญทานไปแล้วก็จะค่อยๆหายหายขึ้นหายขึ้นเพราะฉะนั้นวิบากกรรมเนี่ยแก้ได้ด้วยกรรมปัจจุบัน นะครับเพราะว่า ปัจจุบันนี้ถ้าเราไม่สร้าง เราก็จะรอรับผลผลกรรมตามมานะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์สุรัตน์ปัญจวานก็เลยแนะนำว่า อย่าอย่าปล่อยตามเวรตามกรรม จงเชื่อมั่นในตัวเอง สร้างกรรมที่ดีขึ้นมาใหม่นะครับ โดยเฉพาะคนคนที่มีศีลสมาธิปัญญานี่ก็สามารถที่จะแก้ไขได้ อย่างต่อไปจะจะเป็นยุคพระศรีอริยเมตไตรนี่ ก็ อาจารย์ก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยถือศีลภาวนานะครับ ทำทำคุณงามความดีไว้ นะครับมีจิตเมตตาช่วยเหลือผู้อื่นนะครับตกทุกข์ได้ยากนะครับ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะครับ ให้ให้ธรรมะเป็นทานนะครับให้บริจาคทานช่วยเหลือคนที่ยากจนนะครับ ข้าวปลาอาหารและทำบุญตักบาตรนะครับอันนี้ด้วยนะครับถวายสังฆทานอันนี้อาจารย์ก็ได้แนะนำไป นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า บ้านเราครอบครัวเรานะครับ ทำบุญสุนทานนะครับเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ มันก็ เป็นเป็นการปูทางว่าในยุคพระศรีอานแล้วถ้าแต่ละบ้านแต่ละ หมู่บ้านได้ทำคุณงามความดียุคยุคยุคนี้ก็จะเป็นยุคศรีวิไลแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะรอความหวัง ต้องหลายพันปีนั้น อาจารย์เห็นว่าไม่ไม่ควรไปรอเราควรปฏิบัติทันที ตั้งแต่วันนี้เวลานี้ตอนนี้ จิตจิตจิตมีจิตเมตตามีจิตกุศล ช่วยเหลือคน และเราก็ต้อง ละเว้นความโลภความโกรธความหลงแล้วเราก็จะหายนะครับอย่างบางคนอาจารย์วิเคสหนึ่งเขามาถามอาจารย์ อ้าว เขา ตัวเขาได้ญาณหรือยังอาจารย์ก็ดูแล้วก็ดูจากแหวนเขายังไม่ได้นะ ฌานยังไม่ได้ฌาน ฌานฌานที่สี่เพียงเพียงแต่ว่า ในฌานเบื้องต้น แต่ที่เขารู้เหตุการณ์ได้ก็เนื่องจากเขามีองค์เทพองค์เทพก็จะ มาแฝงแล้วก็บันดาลให้เขาเขารู้เขาเห็นแต่ถ้าเมื่อองค์เทพไปแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่รู้ไม่เห็น อันนี้อาจารย์อาจารย์ก็เลย ก็เลยต้องต้องมาแนะนำเขาว่าให้ให้ฝึก นั่งกรรมฐานวิปัสสนาใหม่ นะครับแต่แต่อย่างว่าก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเขาอะนะครับก็เขาก็ยังไม่ไม่ถึงขั้นขนาดได้ตาทิพย์อะไรเงี้ยอาจารย์ก็ต้องมาแนะนำเขาตลอด ตอนนี้ก็ต้องมาถามอาจารย์อาจารย์ก็ถามว่าสามีท่านไปสวรรค์หรือยังอาจารย์ก็ดูว่ายังอยู่นะครับเป็นเจ้าที่อยู่ นะครับ ก็เขาก็ต้องอยู่ที่เจ้าที่นั่นจนกว่าจะหมด หมดเวลาของของเจ้าที่ก็คือ คือถ้ามีการขายบ้านหรือหรือย้ายไปที่อื่นเนี่ย สามีเขาก็จะไปสวรรค์ นะครับ แล้วก็ ภรรยาก็ต้องทำพิธีส่งวิญญาณด้วยก็ถึงจะไป นะครับแต่ตอนนี้ภรรยาเขาป่วยเนื่องจากเขา ตัวเขาเป็นธาตุน้ำซึ่งเมื่อก่อนมีเทพ เทพเทพเทพอยู่แต่ที่เทพไปแล้วก็จะเป็นองค์พญานาคมาอยู่ก็ปรากฏว่าก็ เขาตัวเขาจะเป็นน้ำเขาจะหิวน้ำนะครับอยู่บ้านไม่ได้อากาศร้อน อาจารย์ก็เลยไปแนะนำว่าให้ให้ย้ายออกมาเพราะที่บ้านนะเป็นธาตุไฟ และตัวตัวเขาเป็นธาตุน้ำเพราะนั้นน้ำมันก็ถูกไฟเผาก็จะเจ็บป่วยเขาเจ็บป่วยมาเป็นอาทิตย์นะครับอาจารย์ก็แนะนำให้เขาออกมาเขาก็ดีขึ้นดีขึ้นนะครับเขาก็จะ ยกย้ายไปอยู่ที่ที่ ที่บ้านหรือคอนโดที่อยู่ใกล้น้ำแล้วเขาจะดีขึ้นอาจารย์เลยแนะนำ หลายๆเรื่องนะครับว่า เขาจะให้อาจารย์เนี่ย เพิ่มพลังให้เขารักษาคนได้อาจารย์ก็เคย เคยเพิ่มพลังให้ให้กับเขานะเขาก็รักษาคนอยู่ แต่หลังจากนั้นมาอาจารย์ก็เห็นว่า เอ๊ะเขาเขาต้องต้องฝึกเองเราจะให้เขาบ่อยๆไม่ได้อาจารย์นั้นมาเขาพลังเขาหมดเขามาหาอาจารย์อาจารย์ก็ไม่ได้เพิ่มให้นะครับเขาก็ เขาก็รักษาบ้างไม่รักษาบ้างไม่ค่อยหายนะครับก็เลยก็ก็มันก็ต้องยืนยิ่งขึ้นอยู่กับตัวเขานะครับเราจะ ไปเพิ่มให้เขาบ่อยๆก็ไม่ได้ด้วยพลังจักรวาลเพราะนั้นเขาต้องฝึกเอง อาจารย์ก็ต้องฝึกเองเหมือนกันฝึกเองก็จะได้เห็นโลก โลกภูตผีปีศาจวิญญาณอะไรต่างๆเนี่ยบางทีอาจารย์เห็นนะครับ เห็นบางทีเห็นเทพนะครับแต่ละองค์มาเดิน เวลาอาจารย์ไปไหนเนี่ยก็จะมีเทพตามมาหลายองค์ก็จะมีคุณป้าเนี่ยก็ทักอาจารย์บอกว่าอุ้ยมี มีปู่มามีเทพมาต้องห้าหกองค์เดินตามอาจารย์มาก็บอกงั้น แต่งชุดสีเหลืองสีแดงสีขาวสีเขียวอะไรเยอะแยะองค์แต่เขาเจ้าดูแล้วว่า น่าจะเป็นเทพ เขาอาจจะมาคุ้มครองอาจารย์ มาดูแลอาจารย์เพื่อ เพราะอาจารย์นี่จะไปช่วยคนนะครับไปช่วยคน ที่ที่ ต้องคุณไสยต้องภูตผีปีศาจอะไรต่างๆเนี่ยอย่างคุณไสยเนี่ยบางคนโดน ปั่น หุ่นหุ่นฟางเนี่ยแล้วก็เข็มจิ้มไปเนี่ย ก็จะเจ็บตามแขนตามขาตามตัวเหมือนเข็มจิ้มเนี่ยอาจารย์ก็ไปแก้ให้ถึงสามครั้งด้วยพลังจักรวาลเขาก็หาย หายครับแต่ตอนหลังตอนหลังมาเขาก็อยากอยากจะเป็น อ่าเหมือนเหมือนกับอาจารย์เนี่ย สามารถเห็น ตาทิพย์ได้อะไรได้เขาก็เลย จุดธูปขอเชิญพญานาคมาเข้าเข้าตัวเขาปรากฏว่าพญานาคก็มาจริงมาเข้าตัวเขา แล้วก็มาสูบบุหรี่ตรงไหนมวนแล้วก็ นั่งนิ่งอาจารย์อาจารย์ก็เลยถามว่าใช่พญานาคไหมเขาก็ พยักหน้าเฉย ประมาณห้าทีสิบทีก็ออก ก่อนจะออกเขาก็เขียนเขียนเลขเลขเลขหวยปรากฏว่าเลขหวยนั้นก็ออก ก็ถูกนะครับแต่หลังจากนั้นมากลางคืนปั๊บก็ก็มีอาการคลุ้มคลั่งผีเข้าผีออกเทพเข้าเทพออกจะกระโดดตึก อยู่ชั้นสองก็จะกระโดดลงมา ก็บอกว่าเนี่ยเทพเรียกเขาผวักมือเรียกเขาโดดอันนี้จิตจิตเขาวิปริตนะครับคือเขาพลัง พลังพื้นฐานทางด้านกรรมฐานวิปัสสนาไม่มีนะครับเขาเคยบวชพระมาก็ตามอ่ะ เคยสวดมนต์ก็ตามแต่ว่าจิตเขาไม่สงบปรากฏว่าเขาก็สติเสียนะครับเหมือนเหมือนเป็นบ้านะครับ ต้องให้พยาบาล ส่งเจ้าที่มา มาจับตัวไปแล้วก็มัดแขนมัดขาแล้วก็คือเอาไว้ในห้องในห้องของโรงพยาบาลเนี่ยรักษาประมาณเกือบสองเดือนนะครับอาจารย์ก็ไปดู อาจารย์ก็ไปดูก็อาจารย์ก็ไปแก้ให้ปรากฏว่าเขาก็หมดเคราะห์แล้วเขาก็หาย ก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วแต่เขาก็ยังเหม่อๆลอยๆอยู่นะ ระยะหลังก็ตามอาจารย์ไม่ได้ นี่แสดงว่า ถ้าไม่มีพลัง พื้นฐานมาแล้วไปฝึกจะเข้าทรงเนี่ยก็จะเป็นบ้าไปเลยเสียสติไป อันนี้นะครับ แต่ถ้าถ้าบางคนนี่ เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าออกเนี่ยก็จะมีวิบากกรรมนะครับ เช่นบางรายนี่ ก็โดนรถชน แล้วตัวไปติดกระจกกระจกตัดขาก็ต้องเข้าโรงพยาบาลตัดขาไปข้าง ก็คือเป็นร่างทรงแต่ว่าปฏิบัติไม่ดีนะครับอาจจะเรียกเงินเรียกทอง เรียกเงินเรียกทองเขาหรือจิตไม่บริสุทธิ์เนี่ยเป็นร่างทรงแล้วไม่บริสุทธิ์ ก็ เทพเขาออก ดวงเขาถึงฆาตที่เทพมาอยู่กับเขาแสดงว่าเขา เขาต่อชีวิตให้แต่ต้องทำบุญช่วยคน ถึงจะมีอายุยืน ถ้าเห็นผลประโยชน์ เอาเงินเอาทองอะไรเงี้ย แล้วอวดอ้างว่ามี มีพลังอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ถือเป็นบาปเทพเขาก็ออกพอออกปั๊บเขาก็ไม่มีพลังไม่มีพลังก็หมดอายุไขก็มัจจุราชตกไปตอนนี้ก็ตกตกใน ในนรกภูมินะครับที่เป็นทะเลทรายแห้งแล้งนะอาจารย์ก็ติดตามไปดูว่าตกในทะเลทราย นะครับ ก็ญาติพี่น้องก็ทำบุญไปเขาอยู่ในนั้นประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีมนุษย์นะครับกว่าจะขึ้นมานะครับ ส่วนบางรายนี้บางรายนี่กินดื่มสุรามากเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นตายไปก็ตกกระทะทองแดง อาจารย์ก็แนะนำให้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 เขา ให้ลูกหลานเขาบวชแล้วเขาจะขึ้นจากกระทะทองแดงตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับแต่ยังอยู่ ในนรกชั้นชั้นใกล้ๆกับมนุษย์เนี่ย เขาก็ทำบุญเรื่อยๆครับก็อยู่มาสี่ห้าปีก็คงจะพ้น แล้วก็จะไปผุดไปเกิดอันนี้อาจารย์ก็แนะนำไปนะครับ ก็ก็มี อีกมากมายนะครับที่ ที่อ่า ที่ทำบาปทำกรรมไปแล้วก็ตกนรกนะครับซึ่ง บางบางเคสนี่ บางเคสนี่เออเขาก็ไม่เชื่อเรื่องเรื่องบุญเรื่องบาป แต่ แต่เวลาถึงตาจนหมายความว่าเวลาใกล้จะตายนี่นึกถึงบุญถึงบาปมาก็มาทำบุญ สะเดาะเคราะห์แก้ ตัวตัวดวงชะตา นะครับอาจารย์เคยแนะนำไปหลายอย่างก็ไม่เชื่อแต่เวลาเข้าตาจนแล้วก็ต้องกลับมาหาอาจารย์อาจารย์ก็แนะนำไปนะครับก็ ครั้งนี้ก็อาจารย์ก็เล่าเล่ามาพอสมควรนะครับก็ ก็หวังว่าการฝึก ฌานสมาบัตินะครับเราจะมีอิทธิฤทธิ์หูทิพย์ตาทิพย์ ระลึกชาติได้รู้จิตใจคนอื่นนะครับที่อาจารย์ก็อ่านใจคนอื่นได้นะครับเห็นอดีตชาติ เห็นอนาคต นะครับ ก็มีหูทิพย์ที่ได้ยินนะครับได้ยินเขาพูดอะไรมาก็ได้ยินนะครับ คือได้ยินในในส่วนประสาทของเราเนี่ย ฮะ ก็ เรียกลมเรียกฝนได้อาจารย์อธิษฐานขอเนี่ย สวดมนต์ขอเนี่ยไม่ไม่เกินวันหนึ่งฝนก็จะตกอาจารย์ก็ ก็ขอขอฝนมาแล้วหลายครั้งหลายครานะครับบางทีช่วงนี้อากาศร้อนมากอาจารย์ก็ขอฝน ฝนก็เริ่มตกนะครับ <coughs> ก็ในเขตกทมต่างจังหวัดเนี่ยอาจารย์ก็เรียกให้ฝนตก นะครับแต่อาจารย์ก็ไม่ไม่ได้บอกใครนะว่าอาจารย์เรียกนะครับแต่อาจารย์อธิษฐาน สวดขอบอกว่าฝนก็ตกอันนี้ก็เป็น ของการ นั่งกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานสามารถเรียกลมเรียกฝนได้ นะครับสามารถที่จะขออธิษฐานขอได้ เช่นบางทีอาจารย์ได้ได้กลิ่น หอมมาเลยครับแล้วก็มี มีความรู้สึกว่ามีคนขออะไรอาจารย์ ขอขอโชคขอลาภขอเงินขอทองอะไรอย่างเงี้ยขอให้หายเจ็บให้ป่วย อาจารย์ก็ตั้งจิตว่าเอ้าถ้าขอมาก็ขอให้เป็นไปตามนั้นนะ เนี่ยเสร็จแล้วก็ไอ้ ไอ้ไอ้กลิ่นธูปมันก็หายไปกลิ่นดอกไม้ก็หายไป ที่แสดงว่าเขาอาจจะมีใครไหว้พลังจักรวาลและพลังจักรวาลมาสื่อกับ อาจารย์สุรัตน์อาจารย์สุรัตน์เลยเขาต้องต้องตอบไปว่า ให้พลังจักรวาลนั้น ให้พรไปตามที่เขาขออันนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งของพลังจักรวาลนะครับที่ที่อาจารย์ประสบมาเพราะฉะนั้นเนี่ย การไหว้พลังจักรวาลนี้ ขอสิ่งใดแล้วก็จะประสบความสำเร็จวันนี้ขอเงินขอทองขอบ้านขอที่ดินขอบ้านขอช่องอะไรเงี้ย การงานของสำเร็จก็จะรุ่งเรืองไปนะครับก็ อาจารย์ก็มาเล่าพอสมควรนะครับ ก็เคสนี้อาจจะ จบไว้แค่นี้ก่อนครับแล้วก็จะเล่าเป็นตอนๆไปเดี๋ยวคราวหน้าจะมาเล่าให้ให้กับพี่น้องฟังอีกเกี่ยวกับ การนั่งกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานโลกจิตวิญญาณโลกผู้พิวิสาทวิญญาณนะครับ ซึ่ง วิญญาณนี่ก็ไม่ไม่ได้ ไม่ได้หายไปไหนครับ ก็มาเวียนว่ายแต่เกิดเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็น ตกในในเมืองนรกขึ้นสวรรค์บ้างต้องเกิดมาเป็นมนุษย์บ้างก็หมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ยฮะ ก็มันขึ้นอยู่กับบาปบุญคุณโทษเราเนี่ยถ้าเราสร้างบุญกุศลมาเราก็จะไปสู่ในภพที่ดีนะครับอาจารย์สุรัตน์พลังจักรวาลก็เลยแนะนำว่า เราจะสร้าง ยุคศรีวิไลนั้นอยู่ที่ตัวเราเราต้องทำตัวเราให้ดีก่อน แล้วก็มา พ่อแม่พี่น้องครอบครัวเราให้ดีขึ้น สังคมดีขึ้นชุมชนดีขึ้นหมู่บ้านดีขึ้นประเทศก็จะดีขึ้น และประเทศก็จะเป็นยุคศรีวิไลยุคยุคที่จะไม่มีลบราค่าฟัน มีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีการช่วยเหลือกันนะครับ ก็ ก็พลังจักรวาลก็จะให้ มนุษย์เราประเทศเราพวกเราคนเราเข้าอยู่สู่ พระศรีอานหรือศรีวิไลนะครับอาจารย์ก็ขอขอบคุณพี่น้องเป็นอย่างสูงมาแค่นี้ก่อนนะครับก็อาจจะจบรายการเพียงแค่นี้ก็ขอบคุณพี่น้องเป็นอย่างสูงมากครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับและอาจารย์จะมีเรื่องเล่าให้กับพี่น้องอีกเช่นเคยนะครับขอสวัสดีนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ ก็ไหว้องค์พระพิฆเนศนะครับอ่า อ่าแล้วก็ ท้าวเวสสุวรรณเจ้าแม่กวนอิม พวกกวนอูแล้วก็ ปู่ชีวกรมรพันธ์นะครับ ก็หลวงพ่อโสธรนะครับ ก็ท่านก็จะให้ศีลให้พรให้โชคให้ลาภนะครับ ก็กราบขอบพระคุณ พ่อแม่พี่น้องเป็นอย่างสูงนะครับโอกาสหน้าเราจะมาพบกันใหม่นะครับขอบคุณนะครับจากอาจารย์สุรัตน์พลังจักรวาลครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับ